ลากแล้วครับ อืมอยู่โอ้ยสวยโอ้ใหญ่เลยตัวนี้ มาอีกจุดหนึ่งครับนี่เนาะปลาซิวมั้งตอดค่อยๆสิเอ้ยจมแล้วอุ้ยบ่แม่นปลาซิวปลาตัวใหญ่อยู่ดิ กลืนก่อนไปแล้วตอดแล้วตอดแล้วลากไปแล้ว อยู่อุ้ยตัวสวยใหญ่ครับ ในทางอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าจั่งใดนะครับ ทางผมเอิ้น
อืมโอ้ย โอ้ยใหญ่เสยครับ
เนาะ ปลาใส่งามๆหลายตัวอยู่
นี่มัน อันนี้มันเหมือน
ตัวนี้บ่แม่นไข่หรอบ่
ไว้นุ่งซื่อๆว่ะ
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาหาตกปลาอยู่แม่น้ำสงครามครับ ใส่เหยื่อกุ้งฝอยนะครับเนาะ คันไม้ไผ่คันสั้นๆสองคันมื้อนี้เอามา สองคันครับเผื่อคันหนึ่งขาดก็เอาคันหนึ่งแทนนะครับเนาะ เราก็จะพายเรือไปหาตกน้ำพุ่มไม้พุ่มหญ้าครับบริเวณขอบฝั่งนะครับ จุดใดเป็นร่มๆร่มๆ เป็นขอนไม้นะครับเนาะปลากาปลาหมอช้างเหยียบ ปลากระแยงหรือปลาอื่นๆล่ะมันก็ไปอยู่นำจุดจั่งซั้นเนาะอย่างเช่นทางหน้าเรานี่ครับ เนาะ คันไม้ไผ่ของผมที่ใช้นี่ประมาณเมตรห้าสิบครับ เหมาะกับการพายเรือตกปลาในพื้นที่แคบๆเนาะ จุดแรกเรา มาช่วงห้าโมงเช้าครับมื้อนี้ลุ้นเบิ่งนำกัน โดนๆเทื่อนะครับมาหาตกปลาอยู่แม่น้ำสงครามนี่เนาะ แดดกำลังร้อนๆปลาไปตะกินเบ็ดอยู่ครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้มื้อนี้ครับตัวเบ็ดจินดามณีเบอร์ห้าเนาะสำหรับที่ผมใช้ ตกปลากาปลาหมอช้างเหยียบ หรือปลาอื่นๆครับผมใส่ จินดามณีนี่แหละเนาะแต่ว่า เบอร์น้อยสุดจะเป็นเบอร์ห้าครับเหมาะกับการมาหาตกปลากาเนาะ นี่แหละ ถ้าใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากเพจจินดามณีเนาะ ทักไปทางเพจเลยครับ ลากแล้วครับ อืมอยู่โอ้ยสวย โอ้ใหญ่เลยตัวนี้ ตัวแรกครับ งามงามงาม <laughs> อืมตัวแรกครับถือว่าใส่งามเลยเนาะ อืมลากอีกแล้วครับ ให้มันกลืนกันชัวร์ๆอยู่ปะบ่อยู่ <laughs> ปลากระเป๋าบ่เหรอ ตอดคอยแท้ กินอยู่เด้ครับ อุ๊ย จมแล้ว อุ้ย อู้กระแยงครับ สวยอยู่นะครับ แต้มสอง ข้างในจุดหนึ่งครับ นี่เนาะ เป็น ห่านสะดุ้ง มืดๆจักหน่อยก็จะมีปลาอยู่ น้ำบ่เลิกครับ น้ำตื้นๆเนาะ เอาต่อแล้วต่อแล้ว อยู่บ่ บ่อยู่เสย ปลากาน้อยบ่นี่ อยู่แล้วครับ อือเออ ใส่กลางๆ ตัวนี้ เอาไว้ก่อนครับ ตอดอยู่ครับ จมแล้ว ค่อยๆจมแล้ว อยู่ อุ้ย สวยอยู่ดิ อุ้ย อย่าว่าหลุด หลุดอีหลี อุ้ย จะฮอดผิวน้ำแล้วไหมครับ ปากกาหั่นล่ะ มาเกาะใบบัวพอดี โอ้ ตอดอยู่ครับ ปลาซิวมั้งตอดค่อยๆสิเอ้ยจมแล้วอุ้ยบ่แม่นปลาซิวปลาตัวใหญ่อยู่ดิ เกินก่อนไปแล้วเออปลากาครับ <laughs> กาตัวบ่ใหญ่ดอกกาน้อย แถมเหยื่อติดปากไปนำ ไป อืมตอดอีกแล้ว อยู่ครับ เออปลาขาวบัดนี้ <laughs> ขาวใส่นี่กำลังงามครับ เก็บ จุดต่อมาครับ จุดที่สาม ตกได้สองทาง ทางนั้นก็ตกได้ครับ ทางนี้ก็ย้อนได้เนาะ น้ำตื้นครับ อือฮึ ต่อแล้ว ต่อแล้ว ลากไปแล้ว อยู่ อุ้ย ตัวสวย ไงครับ โอ้ เดี๋ยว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  เฮ้ย ริมปากเลย โอ้ สวยเลยนะครับ อือฮึฮึ โอ้ ปลาตอดคอยครับ น่าจะเป็นปลาน้อยแล้วล่ะ ตัวใหญ่มีตัวเดียว ถ้าตัวใหญ่มีมันบ่ได้ท่าโดดนี่ครับ หย่อนลงไปมันก็กินเราทันที น่าจะเป็นตัวน้อย ตอดแตะโดนแล้วบ่ติดจักเทื่อนะ น้ำตื้นครับ ลุ้นไปทีละจุดนี่แหละเนาะ จุดละตัวสองตัวก็ยังถือว่าดีอยู่ อืม นี่ทางใต้น้ำบ่ค่อยมีเหือปานใดครับ แต่ว่ามันเป็นครึมๆซื่อๆเนาะ ลองเบิ่งเผื่อมีปลา <laughs> ลากเข้าป่า ปลากระแยงหรือปลากาน้อยบุนี่ ต่อเดี๋ยวครับ อยู่แล้วว่ะกระแยง <laughs> นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งรุดตัวหนึ่งครับ ปลากระแยงเนาะ อืมจมไปเลยครับ อุ้ยไงตัวนี้ปลากาปลากา <laughs> โอ้ นี่ปลากาคันตัวใหญ่มันบ่ได้กินซ่าครับ มันจมเลย เออ สวยครับตัวนี้ <laughs> หย่อนลงไปจมลงไปเลย <laughs> กินแล้วครับกินแล้ว เอาลงแล้วกินรถปลายังอยู่บ่บ่อยู่โอ้ยปลาซิวโอ้ยปลาซิวก็ติดบัดนี้ <laughs> ปลาซิวกับปลาซิวไข่พร้อมเด้อครับนี่ โอ้ บ่เอาครับ ตัวน้อยโพด อันนี้ทางอื่นบ่รู้ว่าเอิ้นว่าจั่งใดนะครับทางผมเอิ้น บักหว้านะ บ่ได้กินโดนนะครับผลไม้นี่ นะ เอ้า เอาเบ็ดจมครับ เอ้า โอ้ยปลาลากไปติดคือได้บ่ครับ อุ้ยอยู่อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยหลุดแล้ว โอ้ยยังอยู่อยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่เด้ตัวปลานะ เออสวยอยู่ครับ โอ้ลากไปแต่ยามใดบุ นี่แหละเวลาเผลอกินดีดี ถือว่าสวยเลยครับไซนี่ อืม อืมหวานครับ ก็หวาน ก็ยังฝาดในนิดนึง ไปแล้วครับลากแล้วลากแล้วอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย อืม สวยแล้วครับตัวนี้ ถือว่าสวยเลยนะอีกแต้มหนึงครับค่ะ จมไปแล้วปลาหยังปลาก้าน้อยโอ้ยตัวน้อยแห้งเนาะ เอาเอาติดแล้วครับเอา ก้าน้อย อยู่ครับ อุ้ยสวย โอ้ปลาประหลาด <laughs> ประหลาดครับ โอ้ วายุกินจมๆ ใส่นี่เนาะ กินเลิกเลยครับ ได้ตัดสายออก ผมจำได้ว่าอยู่นี่มันมีก้อนหินครับ อุ้ยอุ้ย คือประหลาดอีกแล้ว ลากจั่งซี้ละ อื้อ โอ้ปากกาครับ โอ้สวยอยู่แต้มนี้ แต้มครับ ขาว ถึกสะดุ้ง อ้าวจะตกปลาข้างหน้านะครับ มันมีเท่าครับ ถ้ามันติดเท่าในปลาก็จะบ่กินเบ็ด พยายามย้อนให้ห่างๆเท่านะ โอ้ บ่อยู่ ว่ามันอยู่แล้วนะลากจั่งซั้น อื้อปลาตอดอยู่ครับ มันกลืนกัน อุ้ย อยู่ อื้อ สวยเลยครับ <laughs> ใส่สวยๆอีกหนึ่งแต้มครับ ปลาขาวมั้งครับ ตอดแหบๆบ่กินเบ็ด ที่จริงปลากามันจะหลายอยู่ครับในหานี่ แต่ว่ามันดึงบ่ขึ้น โอ้กะแยงครับนี่ เข้าร่มก่อนครับ จุดนี้เนาะ ในร่ม <laughs> อากาศร้อนโพดเว้ย อืมโอ้ย โอ้ยใหญ่เสยครับโอ้โหถอยคอยหนึ่ง <laughs> สวยสวยสวย อืมแต้มสวยเลยครับ ข้างใต้นี่มันมีเหยอยู่เลยครับ เอาถอดแล้วถอดแล้ว ย้อนมันกินเลย มันกินลึกๆก่อน เอออีกแล้วโอ้หลุดตัวนี้ <laughs> โอ้เสียดายครับเอาไหมเอาไหม ปลาตอดอยู่ครับ เอ้าถึกแล้วอุ้ยใหญ่อีกแล้วครับโอ้โห กินไกลๆเลยตัวนี้ <laughs> สวยครับ อือฮึยังตอดอยู่ครับ น้อยลงบ่ อุ้ยอุ้ยสวยอีกแล้วครับอู้ นี่ตัวงาม เนี่ยสวยงามครับ น้ำตื้น อ้าวปากกาหน่อยอีหลี กาหน่อยอีกแล้วครับโอ้ตัวน้อยๆนี่ซิวจอยปะเนี่ยโอ้ เบ็ดจินดามณีครับติดฮอดปลาซิว <laughs> หน่อยหาใหญ่ ได้เบิดนะครับ ปล่อยตัวนี้ อีกสักจุดสองจุดแถวนี้ครับ ก็จะพอแล้วล่ะเนาะครับ ได้ปลาพอสมควรแล้วมื้อนี้ น้ำตื้นเอ้าติดแล้วโอ้ กินเร็วเนาะล่ะ อันนี้ใส่หน่อยอยู่ครับปล่อย อืม โอ้ ตัวแรก สวยอยู่จุดนี้ ใส่ทอดครับ ขยับมาเรื่อยๆนำขอบนี่แหละครับ ขอบฝั่งนะ เอ้า ติดแล้ว โอ้ย สวยอยู่ ใส่ซ้ำนี่ สวยครับ เอ้า ถืออีกแล้วครับ โอ้โห ขาหน่อย โอ้ยตัวน้อยครับ พอแต่ตัวน้อย จุดตกปลาบ่หลายครับ เพราะว่าเพิ่นมาลอกหนองเนาะ มีโครงการลอกหนองมาที่นี้ ขอนไม้อิหยังอยู่ขอบห้วยมันก็เลยเหลือน้อยครับ ติดแล้วครับ อุ้ยใหญ่อยู่ โอ้ สวยๆตัวนี้ หืม หนึ่งแต้มครับ อืม อืม สวย <laughs> ไปแล้วครับ ลากไปแล้ว โอ้ย ปากกาหลายไปแถวนี้ แต่ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ อือฮึ อืม ตัวใหญ่อยู่เดะ อยู่ไปอยู่แล้ว ขึ้นบ่ นี่ สวยอยู่ครับ โอ้ ต่ออีกแล้วครับ อืม จมเลยตัวนี้ โอ้ สวยอยู่ อีกหนึ่งแต้มครับ กลับบ้านกันครับ เหยื่อกุ้งเบิดละนะครับ ได้หลายแล้วล่ะมื้อนี้เนาะ <laughs> ถือว่าปลากินดีคักอยู่เด้อครับ ปลาเฮามื้อนี้ครับ นี่เนาะ ปลาใส่งามๆหลายตัวอยู่ เกือบ เกือบโลอยู่ครับ ส่วนหลายจะเป็นปลากาแหละครับ มีปลาหลาดตัวหนึ่ง ปลาหลาดตัวหนึ่งแล้วก็ นอกนั้นปลากระแยงนะครับ งามอยู่ดอก จักหน่อยน้ำมาเนี่ย ปลากระแยงก็จะหลายนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูกาล น้ำหลากน้ำแดงตกปลากระแยงนะครับ ช่วง ฤดูเหมาสระก็จะเบิดลงนะต่อไปก็อาจจะเห็น ตกปลาหลายขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวหน้าค่อยลุยกันใหม่ครับ มีอีกหลายๆจุดที่เราจะสามารถไปตกได้อยู่นะครับ แต่มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อน
เหลี่ยมตัวนี้สามเหลี่ยมก็วงกลม ยามมื้อคืนเป็นตานอนหลับดี มันบ่ร้อนเลย
ไปนอนเถียงนาก็บ่มียุงเดะนี่
อือหือ
ของเด็กๆคือเก่านั่นล่ะ
เฮ้ยเห็นเอียงเป็นกระป๋อง
พู้นน่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
พี่อ๋อมส่งของมาให้ครับโอ้คือหยังคือหยัง
เอาอย่าเพิ่มลากหลายลูก เบิ่งแม่เพิ่นก่อนเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
จะเบิ่งจะเบิ่งทีละอย่างก่อน
ขอเบิ่งชื่อได้บ่
เอาชื่อก็อยู่ในอันนี้พู้นตั่วลูก
ของพ่อเตย
จ้าโอ้ขอบคุณครับ อาจจะเป็นเสื้อ
นี่
ส่ง
เนาะ
ขนมอ่ะ
ยีน
ก็
ส่งเพิ่น
ส่งบ่
กาแฟ
จ้ะ
อ๋อ
ส่งยีน
กางเกง
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขนม
ขอบคุณค่ะ
พู้นขอบคุณไปทางพู้น
<laughs>
<laughs> อันนี้แม่นหยังลูก โอ้ กาแฟ <laughs> บ่เห็นเม็ดกาแฟ
เอาก็เอาให้แล้ว
อ่านบ่ออกมันเป็นภาษาอันอิหยัง
ภาษาจีน
ของกินกาแฟจ้า
กาแฟนั่นล่ะนะครับ
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า อยู่ไสบุ
โอเคนะ
ของฝาก
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ
ครับของพี่อ๋อมนะครับเราส่งมาให้นะครับ
อยู่ดีมีแรงเด้อร่ำ ๆรวย ๆ ส่งของมาให้ก็ได้
ของหนู
กาแฟของนมเด้ อันนี้ย้านแม่นอันอิหยังเกาะ อัน อัน ฮะ
พี่แพมขอเสืออันนี้
อ๋อ เอาขอแต่ไปเสีย <laughs> อย่าให้นุ่งกินได้
อาเสือพี่แพมมันสวย
มาก็ขอ
เอาถอดเลยได้แพม
บ่แม่นความสวยนุ่งซื่อๆว่ะ <laughs>
อันนี้แย่อันนี้แย่นะ
เอากล่องนั้นมาเบิ่งดูลูก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ๋อมนะครับส่งของมาให้เนาะ
โอ้ บ่มีของคิวดี้ดอกลูก
ของ อยู่ของกิน
อืม
แล้วก็มีของใช้นำเนาะ
กระดาษ
โอ
โอ้
้
ย
ของไผของไผเอา
อันนี้เอฟ ซีส่ง
กระเป๋
มีชื่ออยู่ลูก
ของมาให้อีก
าอุ้ย
มีชื่ออยู่มีชื่ออยู่เบิ่งชื่อก่อน
ท่านหนึ่งนะครับเนาะ
มันไม่มีชื่อเลย
บ่มีชื่อเอาเอาผู้ละอันละบ่มีชื่อคือกันละนะครับ
เออเอาผู้ละอันซะนะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตัง เนี่ยแต่อยากได้เอิมเอลซ่า
ขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณก่อนเร็ว
ขนมเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขนมเด็ก
สนใจ
อันนี้เอา
ๆขนมเด็ก
อ่ะขนมขนมมาเนี่ยโอ
ขน้มเอียง
ๆเพิ่นน่ะขนมเยอะแยะ
ขนมดินสอ
ขนมดินสอ
อืม
เยี่ยม แต่อยากได้ลูกผาหนู
ของอาตอมเป็นตอนที่เอลซ่าไม่ได้ถอดเสื้อ
เออนั่นอะตอมมาหนึ่ง
เพียมบอกว่าอันนี้มันอันนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนคือจังปากกาจริงตอนที่เปิด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนี่
เนี่ยนี่มันคืออย่างอ่ะ
หลง เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอหย่างอีเวอร์เตอร์มันก็เป็นแบบนี้
หือขนมบ่กินเบิ่งดู
ใส่เบิ่งดูกินเบิ่งดูเคยกินบ่แบบขนมจีน
ขนมจีน
ตอนนั้นอ่านว่าจิลิชิจิลิชิ
<laughs> อืมบอกไป
อุ้ย
มันคืออหย่างอ่ะ
เออขนม
อันนี้กาแฟ
เอ้ามันเป็นปลาหมึกกัน
อืมเหมือนปัดทะลุแต่มันบ่
อืมอร่อย
หือถูกใจบ่นี่เต้ย
อืมอร่อยถึกปากก็สิ
โอเค
อืมแซ่บ
หน่อยมาก
มันคือท่าโรยแต่ว่ามันหวาน
อันนี้คือเอียง
เวลาอีหลาใส่ให้หมูทอด
อยากกินอันนี้ดินสอดินสอ
จ้าจ้า
อืมเอากินเลยกินเลยขอบคุณครับทั้งสองท่านเนาะครับอากาศกำลัง
เฮ้ยแต่มันเป็นลูกอม
ดีๆเลยมื้อนี้
หนึ่ง
ฝนจะตก
ลูกอม
อืม
อ๋อลูกอมมันนี่เหรอ
มันจะเป็นลูกอมบ่
เออ
กินเลย
แม่เอาไว้ในนี่ให้เอา
ไม่หวานแซ่บ
เอาพากันกิน
มา
เด้อเอากินดีก็กิน
ช่วงนี้บ่แม่นไข่แล้วบ่ปลากานี่ครับ
ไข่ตัว
ไข่จะเข้าฤดูฤดูฝนแล้วนะปลาก็เริ่มไข่
บ้าน
ได้ได้เอาออก
กุ้งแม่น้ำ
ให้มัน
กุ้งแม่น้ำห้วยเรานั่นแหละครับเนาะครับช่วงนี้ก็กำลังหาได้เนาะให้มันถูกจั่นถูกสะดุ้งแหน่ถูกมองแหน่ครับพอได้กินอยู่
มันแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้ลมแรงคักมื้อนี้
หมดมือ
เยอะอยู่อยู่บริหาให้
อืม
เมื่อไรบริหามาอีกก็ได้กิน
ผู้เดียว
ตรงและก็เกือบเด้อ
โอ้
กีฬาคอสเตอร์เอา
มานั่งข้างนี่นั่ง
เรียกน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเอามาใส่กระทะทั้งหลัง
เออ อย่าฟ้าว
อือฮึ
เออเออ
เออจั่งซั้นล่ะ
โอ้เพิ่นขอ
อืมอ่ากินข้าวแลงนำกันครับ
อยากหูนั่งลงอย่างเด้อ
เรียบร้อยแล้วล่ะเมนูเราเฮ็ดง่ายๆเนาะครับทอดปลาก่าล่ะบ่ได้กินทอดปลาก่าโดนแล้ว
มาครับมา มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
ครับ
อ่าแกยังไง
มาเลยจ้า
โอ้ ไข่จักตอนแหน่นะไข่
ตำ
มันจะออกง่ายๆอ่ะ
บักถั่วนะครับ เด็กๆได้กิน
วิตามินวิตามิน สร้างโปรตีนนะ
ได้กินกุ้ง อ่ากุ้งถูกจั่นพ้อครับบ่แม่นถูกสะดุ้งถูกจั่นจั่นนี่เราใส่ไว้ก็สองสามมื้อได้กินตัวหนึ่งก็ยังถือว่าดีเดะ
กุ้งแม่น้ำ กุ้ง กุ้งธรรมชาตินี่แซ่บ เนื้อมันแน่นดีกว่า
อือฮึ
อืมอ
อา
ร่อย
<laughs> ได้กินกุ้งบ่น่ะเพิ่นก็เลยอร่อย อ๋อ อากาศ กำลังดีนะมื้อนี้เนาะ ลมๆครับเหมือนฝนจะตกนี่แหละ แต่ว่าก็ ฟ้าโล่งๆอยู่นะครับ
แม่บอก
ตกน่าจะดึกๆพู้นแหละเนาะ
อืมมันถึงว่า
อ่ะสำหรับมื้อนี้เนาะไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อ่าพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ